สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตของ LISA ใครที่ยังไม่ได้ดูสาวๆ ในคอนเสิร์ต Deadline Tour ที่ LA บอกเลยว่าพลาดมากๆครับ โดยเฉพาะ LISA อื้อหือบอกตรงๆเลยนะทุกคน LISA คือทำ LA แตกกระจุยแบบไม่เกรงใจใคร ฟาดทุกท่า จิกทุกสายตา ขโมยทุกหัวใจไปหมด สมกับเป็น queen แห่งการ perform จริง ๆ ครับ ตั้งแต่เพลงเปิดตัวโอ้โห ทันทีที่เห็น LISA คือแค่ยืนเฉยๆ คนดูคือตายไปแล้วหนึ่งรอบกับความน่ารักสดใสของ LISA แค่ LISA ยิ้มก็เพียงพอที่จะทำให้แฟนๆ น้ำตาคลอได้ ยิ่งพอเพลงแรกขึ้นปุ๊บ เห็นไฟ เห็นเวที เห็นแฟนๆ ที่มาดูคอนเสิร์ต คือ oh my god ผู้ชมแน่น SoFi Stadium เลยครับ LISA ทำ SoFi Stadium สั่นสะเทือนอะคือไม่ใช่แค่เสียงกรี๊ดนะ แต่คือพลังความมั่นใจ ความเผ็ด ความจิก ความสวยทุกอย่างอะรวมกันแล้วแบบ โอ้โห หัวใจจะวาย คือเธอจิกกล้องตั้งแต่ก้าวแรก แล้วคือตาแบบ เฮ้ย ฉันคือ queen สะกดทุกคนใน SoFi Stadium ผู้ชมคือลุกขึ้นเต้น กรี๊ดจังหวะกระโดด จังหวะโยก โบกแท่งไฟกันจนมือสั่น โดยเฉพาะการแสดงที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้ นั่นคือโซโล่ของ LISA ถึงแม้ SoFi Stadium มันจะใหญ่เวอร์ใช่ไหม แต่ LISA ทำให้มันดูเหมือนเวทีเล็กไปเลย เพราะเธอเอาอยู่ทุกตารางเมตร ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหน กล้องจะจับมุมไหน นางคือสวยทุกมุม สะกดทุกมุม เธอสามารถคุมเวทีเหมือนเป็นการแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอเลย แล้วการที่ LISA เลือกเพลง Thunder กับ Fuck Up the World มาแสดงในโชว์ครั้งนี้อ่ะมันไม่ใช่แค่การเลือกเพลงธรรมดานะ แต่มันคือการประกาศพลัง ความมั่นใจ และคาแรคเตอร์โคตรชัดของเธอเลยครับ แน่นอนว่า LISA เธอเป็นคนที่เก็บรายละเอียดของแฟนๆ ในแต่ละที่ที่เธอแสดงโชว์ได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างในคอนเสิร์ตที่โกยัง LISA ก็เลือกแสดงเพลง Rockstar และ New Woman ในโซโล่ของเธอ เพราะอย่างที่เรารู้กันดีแหละครับว่า แฟนเพลงเกาหลีเนี่ยไม่ชอบแนวเพลง EDM หนักๆ เธอจึงเสิร์ฟเพลงที่มีเมโลดี้สวยๆ ร้องตามได้อย่าง Rockstar และ New Woman แต่พอเธอขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ LA คือโอ้พระเจ้า นี่มันถิ่น EDM นี่มันถิ่น LISA ชัดๆ แบบนี้ก็จัดไปสิครับ ความแซ่บที่ไม่ต้องปราณีใคร แค่ Thunder อ่ะ โอ้โห แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามาแบบสายฟ้าฟาด ท่าเต้นคือโหด คม แต่ยังดูสวย สง่า มีคลาส มีความดิบแต่คุมอยู่หมด สะบัดผมทีคือฟาดทั้งฮออะคนดูคือตายกันเป็นแถว แล้วพอมาเจอ Fuck Up the World เอิบขอโทษนะครับ คำเดียวคือตายครับ เพราะเพลงนี้คือตัวแทนความมั่นหน้า มั่นโคตรโคตรเหมือนเธอกำลังประกาศว่า ฉันจะเขย่าโลกนี้ด้วยเสน่ห์ ด้วยความสามารถ และด้วยความเป็นตัวเองแบบ100%แล้วใครจะทำไม การเอาสองเพลงนี้มาในโชว์เดียวกันอ่ะ มันเหมือนบอกแฟนๆว่า เธอพร้อมจะเดินไปกับฉันไหม ถ้าพร้อมเตรียมรับแรงสั่นสะเทือนของฉัน คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่รอดนะครับ เพราะเพลงแนวนี้มันต้องอาศัยพลัง ความมั่นใจบวกกับการคุมเวทีระดับมหาเทพ แต่ LISA ทำได้ครับ ไม่ใช่แค่ทำได้นะ แต่ทำออกมาแบบชนะขาดแบบไร้ที่ติ ไม่ใช่แค่เต้นเป๊ะ แต่มันคือการถ่ายทอดความรู้สึกจริง ๆ จังหวะ สายตา ท่าเดิน การเคลื่อนไหว ทุกอย่างมีพลังทุกท่อนเหมือนพูดกับผู้ชมโดยตรงว่า เธอจะหยุดฉันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเธอไปกับฉันเถอะ ในโชว์ครั้งนี้ LISA ใส่พลังเต็ม max แบบไม่มีอ่อมเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นที่แบบโอ้โห ซับซ้อน จังหวะเป๊ะ เร็วแรง แต่เธอก็เป๊ะทุกช็อตนะเอาสิ ท่าเต้นยากๆที่มันคนแค่เห็นก็หอบ แต่เธอทำได้เหมือนเดินเล่นชูชิมในสวน แถมยังมียิ้ม หยอดสายตาจิกกล้องไปด้วย แบบนี้ใครจะไม่ตายล่ะครับ แล้วการแสดงของเธอบนเวทีที่ต้องยอมรับว่า เธอทำได้ยอดเยี่ยมมาก นั่นคือ inner สีหน้าและท่าทาง เธอรู้หมดตอนไหนต้องเข้มดุ ตอนไหนต้อง fierce และตอนไหนต้องหวานละมุนบางจังหวะแค่เหลือบตามองพอกล้อง pan ไปเจอ คนดูถึงกับร้องกรี๊ดจนเสียงหาย บางจังหวะยิ้มมุมปากแค่นิดเดียว ก็รู้สึกเหมือนโดนแทงที่หัวใจแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก คือมันไม่ใช่แค่โชว์นะ แต่มันคือการสะกดใจคนดู เป็นการครองเวทีที่โคตรสมบูรณ์แบบ มองแล้วจะรู้สึกได้เลยว่า LISA ไม่ได้แค่ขึ้นมาเต้น แต่ขึ้นมาส่งพลัง บอกโลกนี้ว่า นี่แหละ ฉันเองของจริงอยู่ตรงนี้จ้ะ พูดได้คำเดียวครับ ถ้าใครอยู่ตรงนั้น คือจะรู้สึกเหมือนโดนดูดเข้าไปในจักรวาลของ LISA ไม่มีใครอยากละสายตา ไม่มีใครอยากกระพริบตาแม้แต่ครั้งเดียว LISA เป็นศิลปินที่มีความจริงใจและทุ่มเทอย่างสุดตัวในทุกๆการแสดง เธอรักในสิ่งที่ทำมากจริงๆ และนั่นก็สะท้อนออกมาผ่านพลังบนเวทีที่ไม่มีวันลดน้อยลง ไม่เคยดูถูกตัวเองหรือผู้ชมเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทุกท่า ทุกจังหวะ เต็มไปด้วยความตั้งใจและความสมบูรณ์แบบ แฟนๆ หลายคนพูดตรงกันว่า เธอเสิร์ฟเกิน100%และแม้แต่บัตรดอยก็รู้สึกคุ้มค่ากับการได้ชมโชว์ของเธอ สีหน้าและแววตาของ LISA บนเวทีนั้น ทรงพลังและมั่นคง จนเหมือนไม่มีวินาทีไหนที่หลุดโฟกัสเลย โอ้โห และเบรกแดนซ์ใหม่ของ LISA ในเพลง Fuck Up the World นี่แหละที่สุดของที่สุดเลยครับ ท่าเต้นกับแดนเซอร์คู่ใจนี้แบบแตกแตนสุดๆ LISA เล่นแรงมากจริงๆฮะ ทั้งพลังและเทคนิคขั้นเทพ ผสมผสานกับแดนเซอร์ที่จัดเต็มเหมือนกันทำให้โชว์นี้ลุกเป็นไฟและเต็มไปด้วยพลังบวกแบบสุดๆ เปิดฟลอร์แตกกระจุยแบบไม่เกรงใจใครจริงๆ ความแรงระดับนี้ใครจะไหวกันล่ะครับ ใครตายช่างมันเพราะชีเสิร์ฟของแถมไม่กัก ขนาดดูผ่านจอแบบนี้ยังขนลุก ถ้าได้ดูสดๆ ในสถานที่จริง ๆ นี่บอกเลยว่าใจสั่นจนยืนไม่อยู่แน่นอน แล้วท่อน Dance Break ของ LISA ในคอนเสิร์ต Deadline World Tour ที่ LA นี่คือการรวมพลังของทั้ง 3 เพลงเด็ด ก็คือ Fuck Up the World LALISA และ Money ไว้ในโชว์เดียวแบบไม่เหลือเลย เป็นการผสมผสานท่าเต้นที่ดุดัน และทรงพลังจากทั้ง 3 เพลงทำให้แฟน ๆ รู้สึกถึงพลังและความหลากหลายในการแสดงของเธอครับ แฟน ๆ บอกว่า โชว์นี้แซบจัดเต็ม และเป็นการยืนยันความเป็นราชินีแดนซ์ของ LISA อย่างแท้จริงครับ การผสมเพลง Fuck Up the World LALISA และ Money แบบไร้รอยต่อทำให้จังหวะไหลลื่นและพลังไม่ตก ดนตรีและท่าเต้นเข้ากันสุดๆ ทำให้แฟน ๆ รู้สึกตื่นเต้นและอินไปกับโชว์อย่างเต็มที่ ทุกจังหวะเปลี่ยนแบบพอดีไม่สะดุด ราวกับเล่าเรื่องผ่านการเต้นได้อย่างมือโปร แดนเซอร์และ LISA ประสานงานกันอย่างลงตัว เพิ่มความทรงพลังให้กับโชว์ยิ่งขึ้น แฟน ๆ หลายคนพูดว่า mix ดีจนอยากดูซ้ำอีกเป็น 10 10 รอบเลย inner มาเต็มคือแบบโอ้โห องค์วิกซี่ลงเต็มตัว คือเห็นการแสดงที่ LA แบบนี้ แล้วไม่รู้จะสงสารหรือว่าสะใจดีที่แฟน ๆ เกาหลี ไม่ได้ดูการแสดงแบบนี้ของ LISA บนเวทีที่โกยัง คือเพลงนี้มันโคตรจะโหด โคตรจะปัง แซบไฟลุก แต่คิดไปคิดมาผมว่า แฟน ๆ เกาหลีไม่ต้องดูอดีแล้ว เดี๋ยวถ้าได้เห็นโชว์นี้จริง ๆ อาจจะมีคนช็อกจนล้มคาเก้าอี้ จนต้องเรียกรถพยาบาลน่ะ แค่เจอช็อตที่ LISA เลื้อยลงไปนัวเนียกับแดนเซอร์แบบนี้ ถ้าแสดงบนเวทีที่เกาหลี ผมว่าเจอดราม่าหนักอีกแน่นอน กระแสในโซเชียลมีเดียตอนนี้คือปังมากครับ ผมลองเข้าไปดู Twitter IG WEIBO คือเจอแต่การแสดงบนเวทีของ LISA ที่ LA คอนเทนต์ LISA เต็มตา เลื่อนยังไงก็เจอ ทุกคนพิมพ์กันยับเหมือนนางเป็นเทศกาลแห่งชาติอะต่างชื่นชมการแสดงของ LISA โดยเฉพาะช่วงโซโล่เดี่ยวของเธอ ที่ใครเห็นก็ต้องชื่นชมในการแสดงที่มีพลัง แฟนๆบางคนคือพูดเลยนะว่า การแสดงของ LISA คือโชว์ที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่ดูศิลปิน K-POP มา และต้องยอมรับจริงๆครับว่าพลัง LISA ทะลุจอ ไม่ได้แค่เขย่าเวทีจนทำให้เวทีสั่นสะเทือนเท่านั้น แต่โลกโซเชียลมีเดียก็สั่นสะเทือนไปด้วยจ้า และที่ผมรู้สึกว่าชื่นชม LISA มาก ๆ เลยก็คือ LISA ไม่ใช่แค่ศิลปินธรรมดา โชว์ของ LISA มันไม่ใช่แค่ร้องแค่เต้นนะ แต่ทุกอย่างมันเหมือนเป็นงานศิลปะที่มีชีวิต ตั้งแต่การเลือกเพลง การวางโชว์ การคุมเวที สีหน้า สายตา ไปยันจังหวะหายใจ คือคิดมาหมด ทุกอย่างมี story มีความหมาย มีจังหวะที่ทำให้คนดูเหมือนโดนดูดเข้าไปในโลกของเธอ แล้วคือทุกโชว์เธอไม่เคยกัก ไม่เคยทำแบบเออเอาแค่พอผ่าน แต่ LISA เทหมดหน้าตัก เหมือนจะบอกคนดูว่า ฉันจะให้ทุกอย่างที่ฉันมีนะ รับไปซะ เพราะแบบนี้ไงไม่แปลกเลยที่แฟนๆ ทุกชาติทุกประเทศ จะรักเธอแบบหมดหัวใจครับ โอเคทุกคน วันนี้ก็เมาส์กันยาวแล้วเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ดูโชว์รีบไปดูนะ แล้วกลับมาแชร์ความคิดเห็น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เอาไปกรี๊ดกับเพื่อนต่อได้เลยจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้า